เวลาเนี้ยนะครับเราอย่าลืมว่ามันมี2เหตุการณ์หรือ2สถานการณ์นะครับที่เข้ามามีบทบาทสำคัญนะประการแรกคือ
อืม
อุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลานั่นคือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืมค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่าจากการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกของกิจกรรมของพวกเรากันเองเนี่ยมันทำให้โลกมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าปกติเนี่ยประมาณ
ค่ะ ค่ะ
1.2 องศา
อืม
จากยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่มีวันจะลดต่ำลงมาเลยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ประการที่2ก็คือว่าจังหวะเนี่ยเป็นจังหวะที่มันจะเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญ นะครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าปลายปีนี้นะครับ ทุกแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ชี้ไปในทิศเดียวกันว่าจะเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญขึ้นแรงที่สุดในช่วงปลายปี
อืม อ๋อค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอุณหภูมิสูงอยู่เนี่ยมันยังไม่ทันเข้าสถานการณ์เอลนีโญเลยครับมันเพิ่งจะเริ่มนั่นเองจะจุดเริ่มมันนะครับนั่นหมายความว่ามันก็จะส่งผลกระทบกับปีหน้าเป็นหลักเลยสถานการณ์เอลนีโญนะครับผม
โอ้โฮ ค่ะ อืม ก็แสดงว่าเรา อากาศมันจะร้อนแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่าอุณหภูมิเฉลี่ยมันจะขึ้นประมาณสัก1-2 1.2องศาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับก็คือความหมายว่าแน่นอนพอเราผ่านเมษาไปมาพฤษภาอุณหภูมิประจำเดือนมันก็จะลดลงไปครับแต่ว่า
ค่ะ
มันยังเพิ่มขึ้นจากโลกที่ร้อนก็คือหมายว่าแต่ก่อนนี้อุณหภูมิเดือนพฤษภาคมอาจจะ34แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น
อืม
35.2 อย่างเงี้ยค่าอย่างเงี้ยนะตุลาคมอาจจะลดลงไป32แต่ว่าเฉลี่ยแล้วก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
33.2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
ค่ะ อ๋อ
อุณหภูมิเดือนตุลามันย่อมต่ำกว่าเดือนเมษาเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคาดการณ์กันไหมคะว่าปีหน้าปีต่อๆไปนี่เราจะต้องเจออากาศร้อนไปถึงสักกี่องศาคะ
ครับคือผมคาดว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยจะมาแรงที่สุดเนี่ยนะมากกว่า
อืม
1.5 องศา นะครับตัวระดับของเขาอะนะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้แน่นอนว่าทุกครั้งที่ปรากฏการณ์เอลนีโญมาเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นประมาณสัก 0.3 องศานั่นหมายความว่า
ค่ะ อืม
ปีนี้ 44.6 นะครับเดือนเมษาปีหน้าก็อาจจะกลายเป็น 44.9 หรือ
อืม
50 องศาบวก
อืม
อุณหภูมิอากาศที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขแต่
อ๋อ
50 เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับปีหน้า
อ๋อ ค่ะ
และก็ปีถัดไปเราก็มาดูอีกว่าปี 68 นะถ้าปรากฏการณ์เอลนีโญยังคงระดับอยู่มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยอีกเพราะว่าโลกร้อนมันไม่มีวัน
อืม
เย็นลงนะครับมันร้อนขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ่า เราจะอยู่กันยังไงคะอาจารย์ เราจะอยู่กันยังไง
ก็เราจะอยู่ ครับเราอยู่กันไงคือ ทางคณะทำงาน IPCC ครับที่ผมทำงานอยู่เขาด้วยในคณะทำงานระหว่างรัฐบาลนะครับเขาก็บอกว่าคุณต้องทำให้ประเทศของคุณน่ะมีความชุ่มชื้น
ค่ะ ค่ะ อืม
มีร่มมีแดดเงาคุณต้องปลูกป่าเยอะๆสิ
ค่ะ อืมช่วยได้
นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปสร้างแต่ตึกสูงสร้างแต่ถนนสร้างแต่สะพานรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็มีแต่เรื่องของแข็งน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันอมความร้อนหมด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่เขาให้ปรับตัวเองนะครับผม
อ๋อ
นี่ขนาดว่าเรายังไม่ถึง50องศาอย่างล่าสุดค่ะอาจารย์ที่อินเดียเนี่ยค่ะอุณหภูมิเนี่ย38องศาเป็นฮีทสโตรกตายกันไปแล้วตั้ง20กว่าคนในงานงานเดียวเองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ครับเนี่ยอินเดียเนี่ย
อืม
ตั้งแต่นี้นะจนถึงเดือนพฤษภาเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิเขาจะแตะ 45 ถึง 50 นะครับ
โอ้
นะครับเพราะฉะนั้นแค่38เขายังเสียชีวิตแล้วเนี่ยผมคิดว่าอินเดียเนี่ยเคยนะครับ50องศาเคยมาแล้วนะครับ
อื
ฟังรับนะครับ
ม อันนี้พูดถึงเรื่องขององศาจริงๆไม่ใช่ดัชนีความร้อนที่เรารู้สึกไปเองค่ะอาจารย์
ใช่ถูกต้องใช่ครับเป็นอุณหภูมิจริงๆเลยนะครับผม
ค่ะ
อืม
งั้นก็แปลว่าเราต้องหันกลับมารักโลกของเรามากขึ้นแล้วใช่ไหมคะอาจารย์เพราะว่าปรากฏการณ์แบบนี้อุณหภูมิมันเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่เขาแนะนำว่าเราจะต้องเพิ่มความชื้นให้กับโลกของเราหรือว่าประเทศของเราก่อนเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้างคะอาจารย์ในฐานะที่แบบเราทุกคนที่จะร่วมมือร่วมใจกันได้ค่ะ
ครับผมคิดว่าหลักการสำคัญที่สุดเลยนะก็คือว่าต้องลดกิจกรรมนะซึ่ง มันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจกไม่ถึง 1% 0.6 0.7% เพราะฉะนั้นพวกเรารณรงค์กันยังไงลดแล้วใช้รถไฟฟ้าแล้วอะไรแล้วก็ตามนะแต่โลกก็ยังสูงขึ้นอยู่เดิมมันขึ้นกับสหรัฐและจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
และประเทศอุตสาหกรรมเป็นหลัก
อืม
นะเพราะฉะนั้นตัวนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้ยากแต่ว่าแน่นอนเราต้องทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะตามมาด้วยการแทรกแซงทางเศรษฐกิจอย่างเงี้ยก็คือสงครามการค้าจะตามมาเพราะว่าถ้าเราไม่ลดเลยประเทศเราเราจะส่งออกไปไม่ได้ เขาไม่รับสินค้าประเภทจากบ้านเรา
อืม ค่ะ
นะแต่ว่าแน่นอนนะอย่างที่ผมเรียนข้างต้นว่าไม่ได้ส่งกระทบกับ อุณหภูมิเลยเพราะว่าเราปล่อยไม่ถึง 1%
อืม
นะแต่นี้ประการที่สองก็คือที่ผมแนะนำเลยคือว่ากลับมาดูตัวเองสิ
ค่ะ
มันสูงอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีแต่สร้างโครงสร้างแข็งๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
เห็นไหมตึกรามบ้านช่องเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นอาคารสีเขียว
อืม
เห็นไหมยกตัวอย่างเลยนะครับคุณกิติยาคุณพัฒนาไปสิงคโปร์เห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหทำไมมีแต่สีเขียวบนตึกเต็มเลย
ค่ะ
ตึกก็มีบนตึกก็มีถนนหนทางมีแต่ต้นไม้อายุเป็นร้อยปีเลยนะบางทีนะ
อืม ค่ะ
เห็นไหม เนี่ยเขาต้องทำให้เมืองเขาเป็นสิงคโปร์อ่ะเราผมอาจจะพูดได้ยากแต่ว่าให้ดูตัวอย่างกับสิงคโปร์เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้ดูตัวอย่าง นะครับซึ่ง
อืม
ค่ะ
แน่นอนสิงคโปร์มีพื้นที่น้อยกว่ากรุงเทพครึ่งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
เขาทำมาแล้วแล้วก็ทำสำเร็จอุณหภูมิเขาต่ำลงมามีอย่างนี้นัยสำคัญ
อืม อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาทำได้เราก็ทำได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มทำเมื่อไหร่
ใช่ครับเพราะผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ย ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้ในเชิงของพูดง่ายว่าความเป็นไปได้และก็ทำให้ได้เช่นผมยกตัวอย่างว่า
อืมค่ะ
สมมติว่าผมจะปลูกต้นไม้นะครับ คุณกิติยาคุณเพื่อนหน้าก็จะปลูกใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ปลูกแล้วเนี่ยเราไม่มีแรงจูงใจอ่ะก็คือหมายว่าถ้าเราปลูกอย่างเดียวแล้วบอกว่าเพื่อลดโลกร้อนเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็เหมือนแต่ถ้าบอกว่าโอเคถ้าปลูก10ต้นแล้วเอาต้นไม้เหล่านี้ไปลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
เนี่ยคนจะเริ่มละเนี่ยเริ่มคิดแล้วเฮ้ยมันเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะ อย่างเงี้ยมันทำเนี่ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันจำต้องมีวิสัยทัศน์ที่มันมองยาวๆอย่างเงี้ยนะครับผมคนที่จะทำ
อืม ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะและถ้าสมมตินะคะว่าเราไม่ทำเลยเมืองไทยไม่ทำเลยทั่วโลกไม่ทำเลยอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นคะ
โอ้โหอนาคตนี่อุณหภูมินะครับ คณะทำงานระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการแปลงสภาพอากาศ IPCC เนี่ยผมทำงานเข้ามา10 ปีเนี่ย
ค่ะ
อุณหภูมิ 3.7 องศา
ค่ะ
นะครับซึ่งขณะนี้ตามข้อตกลงปารีสบอกไม่ให้เกิน 1.5 นะครับ
ค่ะ
อืม
แต่มันไป 3.7 นั่นหมายความว่า
อืม
อย่างตอนนี้ถ้าเกิด คุณกิติยาคุณเสนาบอกว่าอุณหภูมิ 44.6 แล้ว
ค่ะ
นะ ไปข้างหน้านะครับ เพิ่มมาอีก 4 องศา
อืม
นะครับ
ค่ะ
มันเป็นเท่าไหร่นะครับ
โอ้
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้น
48 49
มันจะอยู่กันไม่ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็แน่นอนไม่ใช่เฉพาะร้อนกับแล้งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงฤดูฝนเนี่ย ทุกๆ1องศาที่อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจะมีน้ำระเหยไปในชั้นบรรยากาศ 7-10% นั่นหมายความว่าในหน้าฝนน้ำจะท่วมอย่าง
อืม
รุนแรง
อืมค่ะ
นะครับและก็ความเสียหายเนี่ยมากกว่าปี54อย่างพูดง่ายว่า 2-3 เท่าอ่ะ
อือหือ
นะครับนี่คือภาวะโลกร้อนและก็การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โห
แล้วมีการประเมินกันไหมคะอาจารย์ว่าถ้าต้องทำเนี่ยเราต้องเร่งรีบในการทำอย่างจริงจังกี่ปีเราถึงจะเห็นผลว่าโลกร้อนนั้นจะคงที่หรือว่าดีขึ้นน่ะ
ครับ ก็ มีการประเมินเหมือนกันว่า ต้องทำภายในปี 2030 เนี่ย
ค่ะ
นะครับคือให้ลดกิจกรรมคือลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกลงครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ
ผมหมายว่าอะไรหมายความว่าขณะนี้นะครับ การที่เราจะลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยมีเวลาแค่7ปีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเราต้องลดลงปีละประมาณ 7% นะ 7 7 4 9 นะลดลง 50% ก็คือปีละ 7% นะครับแต่ว่าความเป็นจริงขณะนี้เราปล่อยเพิ่มขึ้นปีละ2นะครับ 2% นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสุทธิแล้วเราต้องลดปีละ 9%
อืม
9 เราถึงจะบรรลุข้อตกลงปารีสได้
อืม
นะเพราะฉะนั้น มันแทบไม่มีความเป็นไปได้เลย
อืม
นะครับแทบไม่มีความเป็นไปได้เลยเพราะฉะนั้นผมจึงแนะนำรัฐบาลไทยไงว่าหันกลับมาดูตัวเอง
ค่ะ
อย่าไปพึ่งหวังว่าโลกจะปล่อยแก๊สเรือนกระจกลดลง
ค่ะ
ปีละ 7% หรือ 9% ตามที่
ค่ะ
IC ได้คาดการไว้เพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วมันไม่ทำกันนะ
อืม
ประเทศจีนเนี่ยปล่อยแก๊สเรือนกระจก จะใช้ถ่านหินให้มากที่สุดในปี 2030 ประกาศออกมาแล้วเพราะว่าอะไรเขาจะบูสต์เศรษฐกิจเขา
อืม ค่ะ
ถูกไหมเขาต้องใช้ต้นทุนต่ำก็คือถ่านหิน
ค่ะ อืม
ถูกไหมเนี่ยจะไปบังคับเขาไม่ได้ถูกไหมออสเตรเลียก็ส่งออกถ่านหินอินโดนีเซียก็ส่งออกถ่านหินอินเดียก็ใช้ถ่านหิน
ค่ะ
ทุกคนใช้ถ่านหินหมดเพราะฉะนั้น
อืม
มันถึงไปไม่รอดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องกลับมาดูตัวเองแล้วนะคะอาจารย์คะ
ใช่
เราเริ่มจากตัวเราก่อน
ครับ ถูกต้องนะเริ่มจากตัวเราแล้วก็พอตัวเราทำเนี่ยผมคิดว่ามาตรการทางรัฐบาลเนี่ยมันต้องมีออก
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับคือมาตรการที่ดีที่สุดอย่างพื้นที่ว่างที่เป็นภาคเอกชนทั่วไปนะครับเห็นไหมว่าเราปล่อยไว้ทำไมล่ะ
อืม
ใช่ไม่ได้ประโยชน์นะคะ
นะบางคนเขาว่าต้องการจะ อะไรนะไม่เสียภาษีปลูกต้นกล้วย
อาใช่
อืม
ทำไมเขาไม่ให้ก็ปลูกต้นไม้ที่มันเป็นแบบไม้ทึบเลยที่ดูดซับคาร์บอน
อืมอืม
แล้วก็ให้เขามาหักภาษีได้
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมให้เขาทำ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่ารัฐบาลต้องลงมาดูแล